อวยยศให้เลย เพจ FIVB ยกย่อง เฟิร์นวริศรา หลังประเดิมเกมแรกศึกเนชั่นลีก กลายเป็นที่จับตาบนเวทีโลกทันทีสำหรับเฟิร์น วริศราศรีทะเลิศนักตบสาวดาวรุ่งทีมชาติไทย ที่ประเดิมสนามเกมแรกในการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 โดยนักตบลูกยางวัย 19 ปีได้รับโอกาสจากโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่พบกับโปแลนด์ ซึ่งแม้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่แม้จะเป็นฝ่ายแพ้ในเกมประเดิมสนาม 0-3 เซต 22-25 24-26 และ 22-25 แต่ฟอร์มโดยรวมของเจ้าตัวถือว่าดีทีเดียวกับเกมนัดแรก ถึงขนาดที่เพจ Volleyball World Asia ของสหพันธ์ volleyball นานาชาติ FIVB ได้นำคลิปการเล่นของลูกยางสาวไทยเจ้าของส่วนสูง 173 เซนติเมตรมาอวดชาวโลก พร้อมด้วยข้อความชื่นชมว่าวริศราเปิดตัวในศึกเนชั่นลีกด้วยการทำ 8 คะแนนในเกมนัดแรกของเธอสำหรับนักตบลูกยางสาวไทยจะลงเล่นเกมที่ 2 ในสัปดาห์แรกพบกับเบลเยียมในวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกาแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง VBTV